สวัสดีค่ะชาวครอบครัวฟันดีทุกคนนะคะ วันนี้หมอกลับมาด้วยวิธีการดูแลแผลหลังจากถอนฟันนะ ใครหลายๆคนสงสัยว่าหลังจากถอนฟันแล้วเนี่ยหนูทานอะไรได้บ้างนะคะ เมื่อเวลาเรามีการถอนฟัน คุณหมอจะใส่ยาชาให้เรา โดยเฉพาะใครก็ตามที่โดนถอนฟันข้างล่าง คุณหมอจะใส่ยาชาข้างในทำให้เรารู้สึกชา ทั้งริมฝีปากแล้วก็ที่บริเวณฟันที่เราถอนรวมถึงลิ้นข้างนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อถอนฟันเสร็จแล้วกัดผ้าก๊อซแน่นๆกลืนน้ำลายให้แห้ง แล้วอย่าเพิ่งทานอะไรหรืออย่าเพิ่งเคี้ยวอะไรสัก1 ชั่วโมง เพราะถ้าหากว่าเรายังไม่หายชาดีอะค่ะ เราอาจจะเผลอกัดกระพุ้งแก้มหรืออาจกัดลิ้นตัวเองได้เป็นแผลเหวอะหวะได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่หายชา อย่าเพิ่งทานอะไรที่ต้องเคี้ยว ให้เลือกไปเป็นการรับประทานอาหารที่อ่อนๆ เช่น ดื่มนมหรือน้ำเต้าหู้อะไรอย่างนี้ประทังไปก่อน แล้วพอหายชาเต็มที่แล้ว ค่อยกลับมาเคี้ยวตามปกติค่ะ